เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปหาเวอร์ดี้ที่เป็นเพื่อนของกิโกะแฟนจีดากอนนะคะ เพราะว่าน้องมิวแบบมี connection เดี๋ยวยังไงไปเจอเลย เมื่อวานที่เราไปนั่งชิลมาที่ย่านชินจูกุนะคะมันดีมาก แอบเละเทะกันพอสมควรนะคะ แต่ละคนจะมาซื้อเกมกันที่ Soft Map นะคะ
ว่า
จัดมินเดินเร็วเลยนะ จินนี่ด้วยนะ แบรนด์เนมพวกแบบมือสองอยู่เยอะนะคะ
อากิฮาบาระ
สวัสดีเช้าวันที่ ห้า นะคะทุกคน มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เมื่อคืนพาน้องจัสมิน จินนี่ แล้วก็พี่มิว ไปคีบตุ๊กตาด้วยนะคะ ใช้งบไปประมาณ สามพัน เยนนะคะ ได้มาทั้งหมด สาม ตัว ตัวนี้นะคะให้น้องจินนี่ไป ส่วนตัวนี้ชื่อมิวนะคะ ในเรื่องโปเกมอนก็ให้จัสมินไปนะคะ ส่วนอันนี้ไม้เป็นตัวโปรดของโฮมี่นะคะ ที่เมื่อวานเราคีบตอนเย็นแล้วมันไม่ได้ เรากลับไปแก้มือตอนกลางคืนนะคะ แล้วมันได้หยอดไปแค่แบบ สามสี่ เหรียญเองเราก็ได้เลยอะเราจะขนกลับบ้านยังไงหมดเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปหาเวอร์ดี้ที่เป็นเพื่อนของกิโกะแฟนจีดากอนนะคะ เพราะว่าน้องมิวแบบมี connection เดี๋ยวยังไงไปเจอเลยขอตุ๊กตาไปเก็บก่อน เจอกัน ลืมเล่าให้ทุกคนฟังไปนะคะ เมื่อวานที่เราไปนั่งชิลมาที่ย่านชินจูกุนะคะ มันดีมาก เพื่อนของน้องมิวที่เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้พาไปร้านคาราโอเกะของคนญี่ปุ่นด้วย ก็คือสนุกมากนะคะ แต่ว่าแอบเละเทะกันพอสมควรนะคะ แต่ละคน วันนี้ก็ขุดจากเตียงยากนิดนึง เดี๋ยวยังไงไปปลุกน้องต่อกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้เราก็รับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็กหนึ่งนะคะ มาซื้อของกินแก้แห้งให้น้องที่ Family Mart เดี๋ยวยังไงรีบไปหาของกินให้น้องกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอแล้วนะคะ กับพี่มิว แล้วก็เวอร์ดี้นะคะ
เนี่ยเปิดเปิดกล้องเนี่ย
สตูดิโอเขาน่ารักมาก จัดสวยมากนะคะ นี่นะคะเวอร์ดี้เผื่อใครงงว่าเวอร์ดี้คือใครนะคะ เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ Human Made นะคะ พี่มิวโชว์ ซิ
Girl Girls Don't Cry
เอาละค่ะเราก็ใกล้เสร็จจากเวอร์ดี้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเสร็จจากอันนี้จะพาไปทานข้าวกลางวันกัน ไปจ้า เขาให้ของพี่มิวด้วยนะคะ น่ารักมากเลยเยอะมาก พามากินข้าวนะคะ ร้านเคอรี่อัพ เป็นข้าวแกงกะหรี่ แต่ว่าตอนนี้รอคิวอยู่ค่ะ เอเรากำลังออกไปอากิฮาบาระกันนะคะ วันนี้จินนี่ใส่แต่งตัวเหมือนแบบเด็กขี้เกียจแต่งตัว
ใช่เลยค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่นู่นกัน
วันนี้สนุกมากค่ะ
go
เพราะว่าเราได้ไปหลายที่มากเลยนะคะ
ใช่วันนี้เราไปเจอ Master of Japan มาด้วยนะครับผม
เวอร์ดี้
ใช่ครับ Girls Don't Cry นะครับ เจ้าของแบรนด์นะครับผม แล้วก็ Wasted Youth นะครับผมขอบคุณพี่เวอร์ดี้มากๆนะผมที่ให้ไปเจอมานะผมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แพทขึ้นรูป
จินนี่ไปไหนวะ
ได้ครับ
แล้วไงว่ากันครับผม
เรากำลังจะไป
อากิฮาบาระเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูดูเสื้อหนูดิ หนูแบบแต่งตัวมาแบบอยากไปถ่ายกับเขาเพราะว่าเป็น
คู่กับ
anime lover
ไปค่ะ
นี่นะคะกำลังซื้อตั๋วรถไฟนะคะไปอาคิ
ฮาบาระ
ฮาบาระนะคะ อยู่กับคนนี้ แล้วก็คนนี้ค่ะ เราจะไปไหน
อากิฮาบาระครับ
ไปทำอะไร
ไป ดิสนีย์แลนด์ทุ่งใหญ่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่จะได้ไปอากิฮาบาระ แต่ว่าอยากไปเพราะอยากไปดูพวกแบบ figure หรือว่าโมเดลพวกของเล่นอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็ได้มาแล้วก็รอกำลังจะไปอยู่ นะคะ ส่วนพรุ่งนี้นะคะเราจะไปดิสนีย์แลนด์กันค่ะ อันนี้แอบมาช่วยพี่พัฒถ่าย vlog แบบงงๆ แอบคิดถึงการถ่าย vlog เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายของตัวเองนานแหละ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับพี่พัฒต่อนะคะว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้างที่อากิฮาบาระ
ลงรถไฟฟ้าอากิฮาบาระมาก็เจอตู้เกมเลยนะคะ ถึงแล้วจ้าอากิฮาบาระโอ้น้ำอันนี้อร่อยมากนะ กดตู้มา จะมาซื้อเกมกันที่ Soft Map นะคะ
ว่า
จัดมินเดินเร็วเลยนะจินนี่ด้วยนะ นี่นะคะมาซื้อเกม Nintendo ร้านนี้ก็คือแบบเกมเยอะมากมาได้นะ Soft Map นี่ที่อากิฮาบาระก็มีที่คีบตุ๊กตานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปคีบที่ชินจูกุ เพราะว่าเราต้องได้แน่ๆเลยเราก็ขี้เกียจถือนะคะ เพราะมันใหญ่ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งที่อากิฮาบาระเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมของฝากเนาะต่างๆ ก็ได้มาสองถุงนะคะใหญ่ๆนี่เดี๋ยวถัดไปเราจะพาทุกคนไปย่านชินจูกุเหมือนเดิม แล้วก็ไปหาอะไรทานนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นวันสบายๆของเราอีกวันหนึ่งเนาะก่อนที่จะพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวดิสนีย์ซี พรุ่งนี้เราจะแต่งตัวเป็นอะไรทุกคนรอดูด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอไปกินข้าวก่อนตอนนี้หิวมากเลยเดี๋ยวขึ้น เจ อาร์ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ ไปดูว่าวันนี้จะพาไปกินอะไรเจอกันกันมาที่ชินจูกุนะคะ ย่านนี้ก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่มีแบรนด์เนมพวกแบบมือสองอยู่เยอะนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อีเซตันนะคะ เป็น Men Building นะคะ ก็คือของผู้ชาย เพราะว่าจะมาซื้อ Undercover ให้พี่ตวงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีของไหม เราจะกินอิชิรันราเมงนะคะ ไปกันดีกว่า หิวมาก คือตอนแรกจะรอน้องมากินพร้อมกันนะคะ น้องแบบแอบไปช้อปปิ้งซื้อของกันเพิ่ม แต่ว่าไม่ไหวแล้วอ่ะ มันแบบหิวมาก เดี๋ยวสั่งเองนะคะ เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ เราได้โต๊ะเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็เขากำลังไปทำออเดอร์ให้เรานะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟตรงนี้ หิวแล้วอ่ะ เย้ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกัน ไป ชิมชิมชิม เราชอบกินราเมงแบบเส้นแข็งๆอ่ะ มีใครเคยชอบกินราเมงแบบเส้นแข็งๆเหมือนกันบ้างไหม อืม หมูอร่อย อืมอร่อย เย้ ตอนนี้ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาทุกคนไปดิสนีย์ซี เย้ ดิสนีย์ในรอบ สาม ปีนะคะ ที่ไม่ได้มา เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะแต่งตัวเป็นตัวอะไร เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย